สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะพจมานค่ะ
วันนี้ครูนกเล็กกับพจมานนะคะ ก็จะมาทานบะหมี่กันนะคะ เป็นบะหมี่ญี่ปุ่นนะคะ เป็นรสชาติแบบเด็กๆของอิชินนะคะ อ่า
ไม่อยาก เอิมอยากแกะ
อ่า เดี๋ยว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 ค่อยแกะนะลูก เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้องตั้งไฟก่อน อ่า
ทำไมอยากแกะ
ถ้าเด็กๆจะต้มบะหมี่อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ไม่งั้นอันตรายเนาะ น้ำมันร้อนนะคะ นี่
อืมเขาเขาให้มาทั้งกล่องด้วยเหรอ
ใส่ ใส่น้ำลงไป
แม่
อ่า จ้าลูก
ดูเขามีให้หลายห่อเลย มีห่อชิ้นเล็กๆเอง
อ๋อ โอ้ มันเป็นชิ้นเล็กๆห่อๆแบบนี้เหรอ
นี่นี่เป็นแบบนี้ด้วย
อ้าว แม่ก็เตรียมกระทะใหญ่เชียว แม่ไม่รู้มาก่อนเลย อ๋อ แค่นี้เอง ก็เหมาะสำหรับ ชามถ้วยเล็กๆสำหรับเด็กๆเนาะ โอเค ได้ มันซองหนึ่งมันก็ตีดหนึ่งมันก็เหมาะกับแค่ชามเล็กๆเด็กๆอะเนาะ แล้วมันเขาก็มีเครื่องปรุงมาให้นะคะ สี่ซองเหมือนกัน แล้วก็ใส่แค่ซองเดียวนะคะ เพราะว่ามันจะต้มแค่บะหมี่หกซอง
สีอะไรอะคะ
โอ้ นี่ดูลูกชิ้นสิคะ มันเป็นรูปการ์ตูนด้วยค่ะ โอ้ นี่เดี๋ยวต้องเปิดไฟอีกก่อน อืม นี่นะ เฮ้ย คือมันอบแห้งมา เดี๋ยวเราต้อง ต้องต้มให้มันแบบว่าบางๆสักหน่อยนึงก่อนนะคะ อ๋อ นี่นี่นี่ เดี๋ยวคีบให้ดู นี่ น่ารักไหม
ลูก ลูกชิ้นหน่อย
นี่ค่ะ
เอิมบะ เอิมบะ เอิมควายทองอยากชิมตรงที่มันเป็นลูกชิ้นนะคะคุณลูกเล็ก
โอเค ได้สิคะ ปิดไฟค่ะ ว้าว
เอิมจะอยากชิมเส้นแต่เอิมบ้านทรายทองอยากชิมเส้นอย่างเดียว
อยากชิมเส้นใช่ไหมคะ ไหนเอ่ย
เส้นค่ะ
อืม รสชาติดี เด็กๆทานได้ แต่ออกเค็มไปนิดนึง
อืม
ที่ออกเค็มอาจจะใส่น้ำน้อยไปไหม แต่รสชาติกำลังดีเลยค่ะ อืม เอาเค็มๆเหมาะกับเด็กๆนะ
เอิมทรายทองอยากกินน้ำซุปอีกค่ะค่ะ
อ่ะกินเส้นมันด้วยลูก
แม่ค่ะ
ลองชิมเส้น โอเค เป็นไงคะ
หืมอร่อยค่ะ
อ๋อ อร่อยเลยใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเป็นบะหมี่ญี่ปุ่นเนาะ อืม เส้นข้าวเหนียวนุ่มดีจังเลยค่ะ แต่คุณนกเล็กอาจจะใส่น้ำน้อยไปนิดนึง มันก็ออกจากเค็มๆนิดนึงนะคะ
เติมลูกชิ้นขอชิมลูกชิ้นอย่างตัวเดียวหน่อยค่ะ
โอเค
ได้ไหมคะ
มาชิมลูกชิ้นกันนะคะเนี่ย
ลูกอะไรอะคะ
<laughs> ลูกชิ้น นี่ ลูกชิ้นอันนี้มะ เอ้ากระเด็น เอาไหมเป่าแรง <laughs> กระเด็นล่วงเลย มันชิ้นเล็กอะ เป่าแรงไปนิดนึง ลูกชิ้นมันจืดๆอ่ะ อ่ะลูกชิ้น ลองลองชิมหน้านี้บ้าง
ไม่เอาอะค่ะ
อืม
ก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะ
อืม มันจะแบบเหนียวๆนิดนึง อืม ถ้าอัน อันสีขาวมันจะเหนียวกว่า เป็นลูกชิ้นอบแห้งมา
คุณเอ่มคุณนกไหมคะ
ค่ะ
อยากกินน้ำซุปค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก เอากินเส้นก่อน
ไม่เอา
อืม คุณนกเล็กขอชิมเส้นบ้างได้ไหม เส้นมันเหนียวนุ่มดีนะ อร่อยดีอ่ะ กลิ่นก็หอมเยอะ
อืม
อืม รสชาติเหมาะกับเด็กๆ เส้นเหมือนเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวบ้านเราอ่ะ เอาลูกชิ้นอีกไหมลูก
คุณนกเลยค่ะกิน
คะ อืม อร่อยไหมลูก รสชาติเป็นไง
หืมเยี่ยมเลยค่ะคุณนกเลยค่ะ
เค็มๆอร่อยอร่อยอืมเหมาะกับเด็กๆค่ะ รสชาติเหมาะกับเด็กๆนะคะ วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆไม่ต้องทานเผ็ดหรอกนะคะ ก็ทานบะหมี่ที่ไม่ต้องมีรสชาติที่มันจัดจ้านมากก็ทานได้นะคะ วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืม โอ้โอ้แม่แม่ขอแม่ขอโทษ วันนี้ครูนกเล็กกับน้องพจมานก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกด
บ๊ายบาย
YouTube ปุ่มสีแดงหนู
จ้ะ
พจมานด้วยนะคะ แล้วก็กดปุ่มกุ้งกิ้ง YouTube Facebook และ Instagram แล้วก็ YouTube ปุ่มสีแดงพจมานด้วยนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ